สวัสดีครับ ช็อกโก้เองนะครับผม ก็ ห่างหายกันไปนานเลยนะครับ กับ เอ่อ ยูกิ Yu-Gi-Oh! Legacy of Duelist เนี่ยนานแค่ไหน นานจนกูจะลืมชื่อภาคแล้วครับ ว่า ว่างอะครับเลยมาเล่นต่อ แป๊บนะ เออ เด็ก ขอไปโหลดแป๊บหนึ่ง ที่เสียงดังว่ะ <laughs> โอเค โอ้ช่างแม่ง เอ่อ จะมาเล่นในเรื่อง จี เอ็กซ์ นะครับ ซึ่ง เอ่อ ถ้าใครตามคลิปผมตั้งแต่ part แรกจะเห็นว่าผมเล่น จี เอ็กซ์ ไปตอน part สองมั้งจำไม่ได้แล้ว นะ ก็คงไม่เล่นซ้ำหรอก เหี้ยอะไรวะเนี่ย เหมือนเดิมครับ เนื้อเรื่องก็ไปอ่านเอาเองแล้วกันนะ ตัวละครผมอาจจะเรียกแบบชื่อบางคนเป็นชื่ออิง บางคนชื่อญี่ปุ่นบ้างก็ขอประทานอภัยนะครับ เพราะว่า เออ มัน มันตามความเคยชินนะนะ <laughs> ไอหัวดำเนี่ย ตอนหลังแม่งโดน โดน เนรเทศไปอยู่ โอซิลิสเลส spoil เลยแล้วกัน ใช้ deck ตัวเองบ้างเหอะ คือผมยังไม่รู้เลย deck ตัวเองมีอะไรบ้างเนี่ย ลืมไปหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้แม่งอยู่โอเบลิกบูมไง แต่ว่าผมจำไม่ได้แล้วว่าแม่งแพ้ เพราะอะไรมันถึงกลายเป็นถึงโดนปลด จนหลุดลงมาอยู่ โอซิลิสเลส แต่แต่เริ่มที่สองก็ได้เปรียบครับ เชื่อผม ผมแม่งไม่ใช่เล็กเอ็กโซเดียหรอกมั้ง โจทีเดียวแพ้เนี่ย เออ deck ผมไม่มีการ์ดแบนครับ ผมเอาออกหมดแล้ว พวกการ์ดแบน พวกลิติก อะไรพวกเนี้ยผม ใช้เหมือนกดจริงหมดแล้ว นะ พวกทันเดอร์บงทันเดอร์บูไม่น่ามีมั้ง เนี่ยแหละพอไม่ได้เล่นนานก็ลืม deck ตัวเอง คือ deck ตัวเองยังลืมความสามารถเลย แล้วนับภาษากับ story deck ผมจะเหลืออะไรล่ะนี่ อ๋อ เมื่อ monster ของผมถูกทำลายในการต่อสู้ target monster ที่เปิดหงายหน้าสองตัวบน field อ๋อ กลับเข้าสู่ deck และสลับ โอเค แต่กูมี monster ไหม ไอนี่อะไรเนี่ยน่าสงสัยจัง Attack เปิดก่อนได้เปรียบ ตีไม่เข้า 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 ค่ายอัศวินทุกตัวจะเพิ่มพลังโจมตี สี่ร้อย ถ้า blah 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 ช่างแม่งเฮ้อะ นั่นไง ทักถึงอัศวินแม่งมาเลย ผมโคตรเบื่อ skill เรียกพวกเลยบ่องตรง นี่ไง บึ้ม ลุงนี้กูหมอบซะก็ที <laughs> ผมบอก โอ้ลุงนี้หมอบไปนี้ก็จบเรื่องแล้ว คือทุกอย่างก็ตูมหมดศูนย์เปล่า ไอ้บ้าเอ้ยอ่าอ๋อถ้าผมตีไอ้นี่ไอ้นี่ attack ลดสินะ ใช่บ่ช่างแม่งครับ สองพันจริงๆ เรียกเดอะทิกกี้ก็ได้นะเนี่ย เออทิ้งตามหลักการเนี่ยควร อันนี้แล้วกัน มันเป็นเลขพิเศษเพราะฉะนั้นผมเรียกได้อีกตัวเห็นไหม deck ผมมันสายแบบ คือใครเห็นอ่ะ จะรู้เลยว่า deck ผมเนี่ยแม่งเป็นเล็กเป็น deck ยุคโบราณนะนะ ต้องตีนี้ก่อนใช่ไหมครับ เอ้าตีไม่ได้ คุณพระ โอเค ไม่เป็นไรช่างมัน คือเป็น deck สายโบราณ คือ deck ยุคบุกเบิกรุ่นแรกสุดเลยอ่ะ คือแบบเน้นพลังโจมตีเข้าเข้าโรมรันศัตรูอย่างเดียว กูกูไม่ได้เน้น combo เหี้ยอะไรเลย เพราะการ์ดสมัยนั้นมันไม่มี เอ่อ มีไม่เยอะเหมือนสมัยสมัยปัจจุบันนะครับ หมอไปอีนี่อีกปะเนี่ย ยังไงก็ต้องตีครับ เรื่องอะไรมันจะปล่อยให้มันลอย อ๋อ ไม่ใช่เว้ย เอ๊ะในอนิเมะมันไม่มีการ์ดใบนั้นไม่ใช่เหรอ Dark Blade ใช้ก็บ้าแล้ว ใช้ทำไม ใช้ก็ตูหมดดิ อ๋อ อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ต้อง ต้อง ต้องหาเรื่องผ่านการ์ดเวทมนต์มันแล้วล่ะ ทิ้งซะ ใบหนึ่ง ไม่ทิ้งความสามารถไม่เกิดนะ ผ่านไปเถอะ นายตีเรามาเลย เรารอนายอยู่ นั่นแหละครับคุณผู้ชม ใบ เอาละ เอาละ ถ้าผมไม่มี monster ก็ลงโจงนะครับ turn ของฉันหยิบการ์ดนั่นแหละกูไม่มี นี่เราแอดคู่ แล้วกูก็ลงอะไรไม่ได้ <laughs> จบ turn แบมือขอตังค์ไว้นายไม่มีเหมือนกันเหรอ กูก็ไม่มีเช่นกัน โอ้เฮ้ยผมจำได้ว่าใส่ไม่เยอะไม่ใช่เหรออ่ะละชุบชีวิตกูไม่มีชุบชีวิตไอ้ขี้โกงใส่การ์ดแบนใส่การ์ดแบนระเบิดตูมซะเอ้ยเออช่างแม่งเถอะ โอ้คุณพระหมอบคู หมอบคูแล้วหมอบคูจบ turn นายคงไม่มีอะไร attack หกพันหรอกหน้าใช่ไหมนั่นไงเจ็บแล้วกู โอ้โหสองพันห้า เอ้ยสองพันหกอือหือ โอ้ถ้าใช้ดีไม่ใช้ฟิลมั่วๆไปงั้นชิบหาย อ้าวอย่างนี้เสร็จสิครับโอ้ life point มันเจ็ดพันเจ็ด เอามานี่มานี่ มานี่ อืมเป็นสองพัน สองพันสาม รอเอี้ยอะไรล่ะครับนั่นแหละครับตีแม่ง ยังเดี๋ยวผมจะรอ life point ให้มันเหลือน้อยๆก่อนแล้วค่อยบูชายันเรียก เอออัศวินป้อมป้อมปราบมั้ง โชกุนดิ เออบวกไปเลยถ้านายมี monster เท่านั้นน่ะ โอ้ยมัน ติดอะไรเยอะแยะ เออ Mirror Force ป่ะเนี่ย Mirror Force ป่ะเนี่ย Mirror Force หรือเปล่า ใช่ไม่ใช่ก็ต้องตีแล้วครับจังหวะเนี้ยมันถอยไม่ได้แล้ว อ๋อเพียงเพียงจะสุสานเอาอะไรขึ้นมาแล้วเนี่ย นั่น attack เท่ากันหรือเปล่านั่นไงเท่ากัน อ๋อไม่เท่าละโอเค เอ่อ ทำไมมันไม่เท่าวะช่างมันเถอะครับผมยังไม่เข้าใจทำไมมันกลายเป็น สามพันหนึ่ง ได้วะ เออ มันไม่ใช่ อืม อ่าลงแบบนี้แสดงมีความสามารถพิเศษนั่นไง เฮ้ยกีกาไซเบอร์ทิ้งไว้ทำไมเอ้า ให้ตายเถอะ ขอ monster สี่ดาวสักตัวได้ไหม ได้ไหม โอ้ย ขอสี่ดาวนะ นะ โอ้ ทิ้งหนึ่งใบทิ้งไอ้นี่ไปเลยนี่ไอ้ไอ้ นี่แหละ เอาอะไรดี อืม เอานี้ละกัน จงเป็นแห่งความเงียบผมชอบการเจริญเติบโตนะครับ อย่าตีนะเว้ย อ้าวโล่งสิแต่บ้านเล็กโล่งนี่โล่ง <laughs> ไม่กลัวมึงหรอกมึงจะตีกูกูมีไปนี้อยู่ <laughs> แหม ตีมาเลยพันห้าเองนะเนี่ยตีมาเซ่ ตีมา เฮ้ยมันตีเว้ยมันตีเว้ยเฮ้ย วาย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  อ้าวทำไงล่ะเนี่ยวู วูเอาแพ้แล้วนี่ได้ข่าว ใช่บัว ใช่บัวสามพันแปดอ้าวยางอ่ะยังไงก็แพ้อยู่ดีบัว อีอี จี จี All Unit Attack นี่แหละครับ เด็กสายโบราณฮะเน้นบ้าพลังตบตบแม่งเดี๋ยวมันก็แพ้เองอะ <laughs> เฮ้ย ไอ้นี่มัน Doomsday Duel เนี่ยพี่ชายของไอโชครับไอผู้ชายหัว ไอไอเด็กแว่นไอเด็กแว่นตัวสีฟ้า อ๋อ ไอนี่มัน จิ๊กซอว์เจ็ดชิ้นแล้วให้นักเรียนเจ็ดคนไอเฮียนี่ไงแม่งรู้อยู่โอซิดิสเลสแล้ว อ๋อเนี่ยมีเจ็ดคนมีใครบ้างมีมีจูไดมีอาซึกะมี โอ้ย ยังไม่อยาก spoil เลยว่าไอไอหมอนี่ใคร ไนชรัล คือผมก็จำชื่อแม่งไม่ได้อะจริงๆตัวละครภาคนี้ผมจำชื่อได้ติ่งหนึ่งอะติ่งหนึ่งจริงๆ อ่า story ไหมเออลอง story ดูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้จะชิบหายขนาดไหน deck ตัวเองยังจำความสามารถไม่ได้เลยนับภาษาอะไรกับ story deck ผมจะเอารอดเหรอ ยิงยิงยาวปากกระเป๋ายิงฉุบกูแพ้อีกแล้ว ขอเริ่มสองนะครับขอบคุณครับ ไอเฮียนเอ้ย ไอหมอเนี่ยมันชอบมันใช้เลดไออ่ะ อืมการหลักมันอ่ะ โอ้ อือหือ อือฟิวชั่นใบเดียวก็พอมั้งแล้วมีการ์ด search หาฟิวชั่นอีกนี่ไงครับเลดไอเอามาทำไม โอ้โห เอาละมาละ การมัน combo เพียบแต่กูไม่มีอะไรเลยสักใบ ที่ผมมีไอ้นี่การหาฟิวชั่นนี่ fusion fusion มึงจะมาทำหาอะไรฟิวชั่นสามใบคุณพระ โอ้ คือแล้ว แล้วไงคือแล้วกูจะทำอะไรมันได้ โห Mirror Force กับการ์ดไปเดี๋ยวแม่งไม่คุ้มอย่างแรงอะผมบอกให้เลย อ่ะกูหมอบหูด้วยอ่ะมีฟิวชั่นเพียบเลยเนี่ย ไอ้บ้าเอ้ย ในเรื่องมันไปสู้กันตรงแถวภูเขาไฟมั้งใช่ปะวะ จำไม่ได้ครับผิดก็แย้งด้วยแล้วกันนะครับ นี่ไงมันมาละเผ่าพันธุ์มังกรเพียบเลยงี้ เลดไออ่าเลขตัวใช่ไหม ความสามารถได้เปล่า นั่นไง special summon อื้อหือตีเข้ามาเลย อะไรวะเฮ้ยโอ้โหตีโดยตรงไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> โอ้ยมีชุบชีวิตด้วยอ่ะโอ้โหอะไรมันจะพอดีขนาดนั้น สะใจกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว โอ้ยแล้วการ์ดบนมือในโล่งด้วยนะ อือหือจั่วเธอละใบ ผมเราตีนายได้อย่างน้อยสอง turn อ่ะ โอ้ยใครจะ summon ละเนี่ย รอก่อนเราเราถลุงนายได้อย่างน้อยสอง turn อ่ะตาหน้านายคงไม่ได้ monster หรอกมั้ง อย่าได้เลยนะ <laughs> สะใจว่ะโอ้ยอีบ้าเอ้ยทะลึ่งได้อีก ถ้าการ์ดใบนี้โจมตี monster ที่ตั้งรับอ๋อผลต่างจะทำสู่ damage ได้ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตาหน้าแล้วกัน เอ้าเฮ้ยฟิวชั่นได้ด้วยแล้ว fusion นี่ ฟิวชั่นตัวไหนแล้วนี่ขอขอดูก่อนนะครับแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่แน่ๆเลย ฮีโร่แป๊บแป๊บ วินฮาร์ดกับฮีโร่เบบเดี๋ยวนะวินฮาร์ด อ๋อนี่ไงกับ เคลแมนใช่บอนี่ ไม่ใช่ตัวอื่น อ๋อตัวนี้แน่เลยใช่จริงด้วยความสามารถเจ้าคืออะไรล่ะเนี่ย อ๋อโจมตีในสภาวะตั้งรับได้โอเคครับยังอะยังยังรอก่อนรอก่อน เออ วอดเอาไงดีถ้าลงไอ้นี่ไปตีมันผลต่างก็จะ ผลต่างของ defense ก็จะเข้าเป็น life point ใช่ไหม แต่ผมว่าไอ้นี่ ตั้งรับไม่น่าเยอะมั้งแต่ก็เอาเถอะ ลุยก็ลุยวะ อืมปะ ไม่เอาเลดไอมันสกปรกมือเด็กฉันหรอก โจมตี นั่นลบไปเท่าไหร่สองพันหนึ่งอื้อหือคุ้มค่า ที่คุณคู่ควร เดี๋ยวค่อยฟิวชั่นตาหน้านะครับมึงคงไม่ได้อะไรเด็ดๆหรอกมั้ง การอะไรอะ Mirror Force หรือเปล่าตอนนี้กู Mirror Force อย่างเดียว กูกำตามสนองแปะยิ้ม โอ้โหยิ้มกันทุนมากสปาร์คแมน อ๋อสามารถโจมตี โอเคได้ ฟิวชั่นเลยครับรออะไรอยู่ล่ะฟิวชั่นมีอยู่สามใบเนี่ย หมอบหนึ่งแล้วก็ไอ้นี่ใบหนึ่งนะฟิวชั่นก่อน เอารวมร่างสิรออะไรแล้วก็เลขเดี๋ยวเลขสปาร์คแมนโรเบกตัวนะฮะคือต้องต้องถลุงแล้วจังหวะเนี้ย หมอบอะไรไว้ไม่รู้ว่ามันมันมันต้องต้องลุยแล้วผมบอกให้ ให้ตายเถิดนายยังไม่ได้ใช้ combo Red Eye เลยนะเนี่ย Attack โอ้โหจบแล้ว จบแล้ว จบแล้ว อะ เอ้าโห Red Eye Black Dragon Red Eye Black Dragon ไม่ตีต่อไอ้บ้า โอ้โห มีอีกใบเหรอ ก็เท่านั้นอะยืดอายุ ยืดอายุอะ ตีไปดิ อืม ผมจำไม่ได้แล้วว่าไอตัวเนี้ย combo Red Eye มีอะไรบ้าง แต่แต่มีแน่ครับ อ่าฟิวชั่นได้นี่ได้ข่าว เอาเท่อะอืม ตีสดก็นั่นแหละ ชนะแล้ว ไม่ต้องฟิวชั่นก็ได้จริงๆ Attack ทุกทุก turn ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทำลายการ์ด โอ้ที่ Attack ต่ำกว่าใบนี้ อ้าว อ้าว ยังใช้ไม่ได้ ยังใช้ไม่ได้เพราะเพิ่งลงมาใช่ไหม ไม่เป็นไร ยังไงเจ้าก็แพ้ข้าอยู่แล้ว แหมบิลเลอร์ฟอร์สใบเดียวแม่งพลิกชีวิตจริงๆ นะครับคุณผู้ชม เย่อาซึกะแม่งโคตรหุ่นดีจุงเบย ไอหมอเนี่ยคือพี่ของพี่ชายอาซึกะครับ จริงๆ น่าจะเดาได้จากทรงผมแล้วล่ะ นี่ไง Red Eye Signature Card เห็นไหมครับ ใบที่นั่นแหละเนี่ยแหละใบนี้แหละ ของแม่งอ่ะ อ๋อแล้วนี่ใครแล้วเนี่ย field แห่งการกรีดร้อง อ๋อ สู้กับยาเด็กคิว <laughs> กำลังจะทำนี่กำลังจะบอกเลยสู้กับยาเด็กคิวล่า อ่ะ story deck จัดไป การ์ดที่อะไรวะเนี่ย Soul Resurrection คืนวิญญาณ กรรมกูอ่านไม่ทัน แพ้อีกแล้ว Second to go please ขอบคุณครับ คือเนื้อเรื่องช่วงนี้มันจะเป็น item เจ็ดชิ้นใช่ไหมซึ่งไอเนี่ยจะถูกครอบครองโดยนักเรียนเจ็ดคนของกลุ่มพระเอก และทีเนี้ยมันจะมีตัวร้ายมาไล่ตามล่า นะฮะ นี่คือผมรู้แค่เนี้ย โหได้แล้วฟิวชั่น ตัวหนึ่งแต่หมอบอะไรไว้อะการ์ดฟิวชั่นไม่ออก ทีอย่างเงี้ยอ๋อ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 โอเค โอเค ได้อยู่ <laughs> มึงจะบ้าเหรอให้กูไปดูดซ่วมการ์ดตัวเองตลก ยังใช้ไม่ได้ต้องรอตาหน้าโอเคไม่เป็นไร ตีเลยได้ไหม ไม่รู้กูล้อผมออกไปล้อเท้าแล้วล้อเท้า คือรำคาญดูดซ่วมมาบอกตรงแม่งชอบแบบให้ดูด ทำลายการ์ดตัวเอง กูรู้แล้วไม่เอากดโอค้างแล้วเนี่ยเอาเข้าด้วยบายจ้า Vampire Lady คล้ายๆ Happy Lady ครับ ทุย ไม่ใช่ข้อสามารถผมไม่รู้ว่าคืออะไร ไอ้ยะ อย่าแซกท่านเขามานะอ้าวใช้ฟิลเท่านั้นละเธอเอ๋ย นี่ไงพูดปุ๊บมาเลยไอ้เดคิวล่าเนี่ย อือหือให้โอกาสกูสักนิดนึง ให้โอกาสผมสักนิดนึงแม่งมาเป็นชุดเลย Mirror Force ไม่ออกแล้ว แถบการ์ดวอลซิเล็ก เฮ้ยขอกูเออเอออ่าหมายนี้แล้วกันอ่ะโอ้โห Mirror Force สามใบ เฮ้ยจริงๆผมเออช่างแม่งเถอะ เอาทำลาย Fusion Gate ทำไมทำกันอย่างนี้ ทำไมทำกันเยี่ยงนี้แล้วผมจะไปฟิวชั่นได้เยี่ยงไร <laughs> ลาก่อน <laughs> เออตื่นขึ้นมาให้หมดเลย ปรากฏแม่งตีไม่ได้ เอาละเอาละเอาละเอาการ์ดเธอลงอีกแล้วอ่ะ <laughs> กิ๊กกี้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 ทิ้งอะไรดีครับ ต้อง tap แหละเนาะจริงๆเอ้ยเฮียน่าน่าจะเอา spell card ดีกว่าวะ <laughs> การ์ดเดียวพลิกชีวิตอีกแล้วคนอะไรมันจะจั่วเทพขนาดนี้ โอ้ยยืดยาด ต่อชีวิตไปเถอะเท่านั้นแหละเธอเอ๋ย <laughs> คนบ้าเลยดวงดีขนาดนี้วะ <laughs> คืออาจจะเห็นผมขำนะคือผมมันขำยังไงอะไรมันไม่มีอะไรที่จะสะใจได้มากกว่านี้แล้วอ่ะ เปิดได้ดูดซ่วมอีกนี่เปิดได้จิ้มดูที่ขำแล้วนะ โอ้ย Fusion Gate ใช้ไปงั้นแหละครับฟิวชั่นไม่ได้สักตัว มอบอะไรไว้อะ สามพันห้า Mirror Force โอ้ ผู้ชนะสิบที <laughs> ทำไมมีแต่ฝั่งทำไมได้เล่นแต่จูไดวะอ๋อนี่ได้เล่นอาซึกะเอ้านี่มันล้างล้างตากันนี่ว่ะอ๋อได้เออได้อยู่ได้อยู่ครึ่งยี่สิบกว่านาทีเองอ๋อนี่เผ่าอเมซอนโอ้โหเห็นเห็นก็รู้แล้วครับอเมซอนอเมซอนเนตทั้งนั้นเลยเอาละดวงผมจะอยู่อีกไหมเรามาลุ้นกันนะครับคนบ้าเลยดวงดีมาสองรอบแล้วโอ้ second to go ตลอดเอ้ย second to go ตลอดอือหือเพิ่งเห็นการ์ดตัวเองโอ้โหมีฟิวชั่นเก็บฟิวชั่นได้หมดโอ้ยขอโทษสองตัวนี้ฟิวชั่นกันได้นะเนี่ยแต่แต่เธอหมอบไปสองใบอะเอฟเฟกนั่นแหละถ้าเป็นมิลเลอร์ฟอร์ดจะทำไงครับแต่จังหวะนี้มันต้องบังคับตีว่ะเพราะว่าไม่ให้เธอเรียกอะไรได้ดีกว่านี้เพราะผมก็ไม่รู้ว่า deck เธอมีอะไรบ้างฉะนั้นกูหมอบกันไว้ก่อน Attack สายบ้าพลังตีไม่เลือกหน้าโอ้โหลดเต็มเต็มสามสองพันสามอ้าวทำไมไม่ลดล่ะเออช่างแม่งเหอะแสดงที่หมอบอยู่ไม่ใช่การ์ดที่เป็นแนวทำลาย monster สินะตั้งโจมตีแบบนี้พึ่งความสามารถพิเศษแน่นอนโอ้โหไม่ได้พึ่งอะโดบยาเข้าไปใครจะตีใครจะให้ตีเธอบ้าหรือเปล่า <laughs> เนี่ยไม่ search หาหมอบก่อน คือเวลาการ์ดออกมันก็มีความสุขมันก็สนุกแบบนี้แหละครับแต่เวลาการ์ดออกมาแบบปลาบูการ์ดบูห่วยๆก็แบบซึมนั่งอย่างคนตกงาน <laughs> โอ้ไม่กล้าตีเว้ยคือปกติอะ เอ ไอ อะครับถ้ามันตีได้ปกติ เอ ไอ อะถ้าเราลง monster ต่ำๆไปแม่งจะโจมตีแบบโจมตีโดยไม่สนอะไรเลยคือต่อให้ผมลด attack ประมาณนี้ไปแม่งก็ตีสดอยู่ดีครับคือตีกำจัดตัวที่พลัง attack น้อยกว่าปกติ เอ ไอ มันจะเซตมาแบบเนี้ยผมสังเกตมาหลายภาคแล้วชิบหายลืมดูว่าจะเอาอะไรดีตัวนี้เธอฟิวชั่นกับอะไรได้บ้างอะครับเออตัวนี้ได้ได้ได้ฟิวชั่นได้จำได้จำได้ตืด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  Flame Wingman Attack อืม จะแค่ไหนกันเชียว <laughs> รู้สึกว่าการ์ดเนี่ย ถ้าโจมตี monster ไปสู่สารใช่ไหมครับ ผลต่างที่เนี่ยพันห้ากับหกร้อยเอ๊ะ เอ้ย ไม่ใช่ Attack พลัง Attack แปดร้อยเนี่ย มันจะเอาพลังพลังโจมตีเนี่ยไปหัก life point นะครับ มันถึงเสียไปแปดร้อยเมื่อกี้แปดร้อยป่าวะ โอ้ยไม่ทันแล้วมั้ง <laughs> โอ้ยไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ ไม่ทันแล้วล่ะ ตีปีกแม่งเลย ไม่ทันแล้วล่ะ yes นมแม่งล้ำหน้ามากอะ อ๋อ ใช่ใช่ไอไอเสื้อเหลืองเนี่ยมันชอบไอทาเนีย เออ เป็นการดูเอที่สนุกมาก คนบ้าอะไรจู่ได้ดวงดีตลอด โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จบ part ไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไปต่อกันในคราวหน้านะครับ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวลาไปก่อน สวัสดีครับ